ควรคิด ควรวินิจฉัย จะเล่าเรื่องความคิด พระพุทธเจ้ายังดำริ ตามประวัติที่ว่า ถ้าไม่ดำริไม่คิดจะไม่เห็น แต่ว่า บำเพ็ญกรรมฐานฝึกกรรมฐานไม่ให้คิดมันไม่ใช่แล้ว คนน่ะมีความคิด พระอรหันต์ไม่ได้คิดอะไรเลยหลายคนบอกพระอรหันต์ต้องว่าง อืมนั่นมันอ่านอะไรหัวต่อ พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระอรหันต์ คำว่าดำริกับคิดมันอันเดียวกันไม่ใช่เลยต้องไปดูรายละเอียดในประวัติ ต้องสร้างปัญญาให้ได้ แต่ในโบราณอาจารย์ที่อยู่ตามป่าตามดงผมเคยติดตามโยมพ่อไปเจอพระธุดงค์ในหลายเรื่อง จำได้ หลายอย่าง เรื่องการฝึกกรรมฐานก็ดีการนั้น อันที่จริงแล้วถ้าไม่มี กรรมอกุศลมาปิดบัง ก็คงจะ บวชตั้งแต่โน้นก็คงจะดีอยู่แต่อันนี้มัน กรรมมาบังเยอะ มันก็เลยทำให้เป๋ไป ช่วงใหญ่ๆในชีวิต จากที่จะมุ่งทำความดีจะเผาสักนิดสักหน่อย มาจนถึงป่านนี้อันนี้เล่าตัวเองซะก่อน ถ้าไม่ยกยอตัวเองแล้วใครจะยกยอใช่ไหม <laughs> ว่าไปตามเรื่อง ท่านบอกกรรมฐานน่ะ อย่าไปไกล แค่ร่างกายเรานี้แหละ กายวายาวานาคืบเนี่ยพูดแล้วก็พูดอีกในพระธุดงค์ทั้งหลาย คือพิจารณาในร่างกายกายเรากับกายคนอื่นชีวิต เหมือนกันถ้ารู้จักกายเราชัดเจนไล่ตั้งแต่ทุกเรื่องทุกเรื่องแหละแต่ไม่จำ จำเป็นไหม ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่นิสัยแล้วแต่จริต ถ้าไม่ จริตบางคนก็พอไปไล่แล้วมันก็ เหมือนรำคาญหรือขุ่นเคือง ว่าก็แค่นั้นแหละแค่ชีวิต รู้แค่ภาชนะรองรับ รู้จักแยกความคิดออกจากกายได้ แล้วคนละมิติคนละอย่าง ที่จริงอ่ะ ใจที่ว่า ศูนย์รวมอ่ะ ใจนี่มันอยู่ที่ไหนอ่ะ ผ่าหัวใจดูอันนั้นมันหัวใจไม่ใช่ใจนะ ศูนย์รวมน่ะคือใจใจกลาง ใจกลางของโลกอยู่ที่ไหนใจกลางของกายอยู่ที่ไหน แต่ว่าไปดูเอาใจกลางของกายดูท้องกลางไหมล่ะ ท้องไม่ใช่กลางนะความคิดมันเป็นกลาง ไอ้ที่มันสูบลมน่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าใจนะถ้าตามหลักเรียกเป็นหัวใจ ตัวใจที่ที่คือใจกลางของอายตนะ จักขุโสตฆานะชิวหากายะ ตาเห็นรูปมันก็ส่งไปให้คิด ให้รับรู้หูได้ยินเสียงก็ให้รับรู้ จมูกได้กลิ่นก็รับรู้ลิ้นได้รสก็รับรู้แล้วกายสัมผัสก็รับรู้ แล้วตัวใจตัวความคิดก็รับรู้ไม่ใช่นั่นแหละคือศูนย์รวม ที่เก็บข้อมูล memory แล้วก็เตรับรู้มันเป็นศูนย์กลาง ของอายตนะ อายตนะก็เกิดมาจากธาตุดินน้ำไฟลม คิดพิจารณาตัวนี้ให้เห็นประจักษ์ แล้วเราจะปรับอยู่ไหนพระพุทธเจ้าว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกเรื่องจะสำเร็จได้ด้วยใจ เรื่องการปฏิบัติธรรม แต่กายเป็นครู เป็น